สวัสดีครับวันนี้ครัวเที่ยวตามใจจะทำเมนูหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ วัตถุดิบเราก็จะมีหมูสามชั้น อันนี้ผม อ่า มันเป็นหมูสามชั้นที่เหลือจาก ทานหมูกระทะนะครับก็เลยนำมาดัดแปลงสูตรนะฮะ มีเกลือนะครับ มีพริกกระเทียมนะฮะแล้วก็มีน้ำตาลนะครับวิธีทำนะครับเดี๋ยวเราจะ ตำ พริกกับกระเทียมนะฮะพร้อมกับเกลือนะครับให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูสามชั้นเนี่ย ไปรวนนะฮะให้พออ่ากรอบๆเสร็จแล้วเราจะอ่า นำพริกกระเทียมนะฮะไปผัดรวมกับหมูสามชั้นแล้วก็จะตัดด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยตอนจบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตำพริกกระเทียมก่อนนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมนะฮะกระเทียมเราไม่ต้องแกะนะครับ แล้วเราก็ตำนะครับ เราจะตำให้พอ ประมาณขนาดนี้นะครับ เวลาเราเอาไป คั่วจะได้สวยงามนะฮะใส่น้ำมันลงไปนะครับ นำหมูสามชั้นเราลงไปคั่วนะครับ หมูสามชั้นเราจะคั่วให้กรอบเลยนะครับ ครับตอนนี้หมูสามชั้นเราก็เตรียมได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันออกนะครับแล้วเหลือน้ำมันไว้เล็กน้อยเพื่อมาผัด พริกกับกระเทียมนะครับ นำน้ำมันใส่ลงไปนะครับ นำพริกกับกระเทียมลงไปคั่วนะฮะ ไฟแรงไป ไฟค่อยนิดนึง ใช้ไฟค่อยนะครับ เราจะผัดให้พริกกระเทียมกรอบนิดนึง ถ้าไฟแรงไปเดี๋ยวเขาจะไหม้ไปซะก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็คั่วให้เข้ากันนะฮะ แล้วพริกกับกระเทียมเขาก็จะ แห้งกรอบนะฮะ ใส่น้ำตาลตบท้ายนะครับ ก็คั่วให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จนะฮะ จะไปชมกันในจานอีกทีนะครับ นี่ก็เป็นหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับ สูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะฮะ รสชาติจะออกเค็มๆ แล้วก็หวานติดไปลิ้นนิดหน่อยนะฮะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับ อ่า เป็นกับแกล้มก็เด่นด้วยนะฮะ สูตรนี้ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทำไม่ยากนะครับ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ ดอท คอม ไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ